สวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ตัวกระผมอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทรงพระกรุณา,าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ผมดีอยู่ตรงนี้ด้วยความตระหนักดีว่าการเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันนี้อาจจะมีข้อจำกัดอยู่หลายประการหลายด้านในการปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินแต่อย่างไรก็ตามผมขอให้ความมั่นใจต่อพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ทุกท่านว่าตัวผมและคณะรมนตรีของผมทุกคนจะมุ่งมั่นทุ่มเททำงานด้วยความไม่แห่ไม่เห็นแก่เหน,นื่อยใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรามีอยู่ไม่ว่าเป็นกำลังกายกำลังสมองเพื่อให้ประเทศไทยของเราได้หลุดพ้นจากสถานการณ์ วิกฤตต่างๆโดยเร็วที่สุดและผมต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ให้ความมั่นใจโดยผ่านความไว้ว,า,วางใจและการลงคะแนนเสียงของบรรดาสมาชิกสภาผูา้แทนราษฎรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาชนที่ได้ให้การสนับสนุนตัวกระผมให้เข้ามาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าท่านได้เสียสละให้ประเทศไทยมีทางออกและหลังจากลงคะแนนเสียงเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้กลับไปอยู่ในเจตนารมณ์เดิมของท่านก็คือการเป็นฝ่ายตรวจสอบและผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกสภาผูแ้แทนราษฎรที่มาจากพักร่วมรัฐบาลอาทิเช่นพักกล้าธรรมพักพลังประชารัฐพักพักประชาธิปไตยใหม่ และพี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้ให้การสนับสนุนไว้วางใจทำให้รัฐบาลของผมภายใต้การนำของผมที่เป็นนายกร,รัฐมนตรีกำลังจะเกิดขึ้นเพื่อมารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนรับใช้ประเทศไทยที่รักของเราวันนี้ด้วยเวลาที่มีอยู่นะครับ เราจะเร่งแก้ไขปัญหาส4ด้านที่เป็นไปคุกคามและส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งก็คือ 1. ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเราจะเร่งดำเนินมาตรการลดรายจ่ายลดค่าครองชีพลดค่าพลังงานค่าเดินทางค่าค่าขนส่งต่างๆให้แก่พี่น้องประชาชน ผู้ประกอบการทั้งหลายและจะแก้ไขปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกรและผู้มีรายได้น้อยและหาทางมาตรการต่างๆทั้งทางกฎหมายและการอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชนตลอดจนทําให้รายได้ของชุมชนท้องถิ่นซึ่งเป็นฐานรากของสังคมไทย มีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นต่อไปคือเรื่องที่สองคือเรื่องปัญหาความมั่นคงซึ่งเป็นปัญหาที่กำลังดำเนินเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้รัฐบาลของผมจะเร่งดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหากรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพเพื่อให้เกิด การลดความสูญเสียของประชาชนของทั้งสองประเทศแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยจะต้องยึดหลักการที่เราจะต้องไม่มีวันเสียดินแดนแผ่นดินของเราแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวนะครับคนไทยจะต้องไม่เสียประโยชน์คนไทยจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความเป็นปกติสุข แล้วรัฐบาลจะเร่งดำเนินการชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยซึ่งในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการล่าช้าไปบ้างแต่รัฐบาลของผมจะต้องชดเชยให้กับค่าเสียหายต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนในบริเวณจังหวัดที่มีชายแดนติดต่อกับกัมพูชานะครับ ด้วยความรวดเร็วครอบคลุมทุกหลังคาเรือนต่อไปก็คือเรื่องปัญหาภัยธรรมชาติซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะต้องเร่งต่อยอดในเรื่องการจัดทําระบบเตือนภัยซึ่งได้ทํามาแล้วในสมัยที่ตัวผมเองยังดารงตําแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็หวังว่าในช่วงที่ผมไปพักร้อนอยู่สักพักนึงนี้นะครับ ก็คิดว่าทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานต่างๆที่เราเคยได้ประชุมหารือกันอยู่คงไม่ได้หยุดในการที่จะจัดหาระบบเตือนภยัยระบบป้องกันภยัยระบบการเยียวยาฟื้นฟูและระบบะการแจ้งเตือนภัยต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนเราจะต้องเร่ง ให้มีการชดเชยค่าเสียหายให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยจากภัยธรรมชาติอย่างรวดเร็วทันท่วงทีสมเหตุสมผลและมีความเป็นธรรมซึ่งตัวกับผมเองได้ได้มีความคุ้นเคยกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีในสมัยที่ยังดํารงตําแหน่งรัฐมตีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็จะเข้ามาดําเนินการอย่างเต็มที่เช่นกันเพราะว่าผมก็จะควบในตําแหน่งรัฐมตีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับจะไม่มีการหยุดชะงักและจะไม่มีการที่จะเรียกว่าติดอุปสรรคใดๆนะครับผมเชื่อมั่นว่าผมยังคงจะได้รับความร่วมมือที่ดีจากพี่น้องขา้าราชการทุกหน่วยงานที่ผมมีความคุ้นเคยผมไม่ได้มีความคุ้นเคย,ยเฉพาะพี่น้องขา้าราชการในกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงสาธารณสุขที่ผมอยู่มา หลายปีเท่านั้นนะครับแต่ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นระยะเวลาเกือบ6ปีผมก็ได้มีความสัมพันธ์มีเครือข่ายมีความร่วมมือจากทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นด้านการพลเรือนด้านตำรวจด้านความมั่นคงด้านทหารของทัพซึ่งในเวลาที่ผ่านมาที่ผมมีตำแหน่งหน้าที่ราชการอยู่ เรื่องปัญหาความร่วมมือนะครับไม่เคยเป็นอุปสรรคต่อการทำงานเพื่อตอบสนองพี่น้องประชาชนแต่อย่างใดเลยนะตรงกันข้ามผมมั่นใจในความสามารถของตัวผมเองที่จะเชื่อมต่อความสัมพันธ์และก็ประสานงานเร่งให้ทุกฝ่ายได้ให้ความร่วมมือเพราะว่าประโยชน์ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นด้วยเวลาที่รวดเร็วด้วยความร่วมมือที่เข้มแข็ง ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชนทั้ทงสิ้นซึ่งผมมั่นใจว่าผมและพี่น้องข้าราชการทุกท่านนะครับมีเป้าหมายเดียวกันต่อไปก็คือก็คือปัญหาเรื่องภัยสังคมนะครับรัฐบาลของผมของผมจะเร่งปราบปรามขรบวนการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์สแกมเมอร์การพนัน และการพนันออนไลน์ทั้งหลายอย่างจริงจังโดยสร้างความร่วมมือกับเพื่อนบ้านและมิตรประเทศเพื่อกำจัดภัยสังคมทุกรูปแบบขอให้พี่น้องประชาชนได้ได้มีความมั่นใจนะครับว่าผมมาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ไม่ได้มาด้วยบุญคุณของใคร ยกเว้นบุญคุณของพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยผ่านผู้แทนรัศดรของท่านเพราะฉะนั้นผมมีผู้ที่ผมจะต้องตอบแทนพระคุณอยู่เพียงกลุ่มเดียวก็คือพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นสุดยอดปรารถนาของผมอยู่แล้วนะครับการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้กล่าวมาสี่ปัญหาหลักๆนะครับ ผมต้องขอให้ความมั่นใจว่าผมจะต้องได้รับความร่วมมือความร่วมมือการประสานงานเพื่อให้เจตนารมณ์ของผมซึ่งก็คือเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับได้ขับเคลื่อนไปด้วยประสิทธิภาพและความรวดเร็วโดยปราศจากอุปสรรคและสิ่งกีดขวางใดๆเพราะว่าผมมั่นใจว่าด้วย ประสบการณ์ที่ตัวผมและคณะมนตรีที่ผมกําลังคัดสรรแต่งตั้งให้มาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนนั้นจะไม่มีเวลาที่จะทำการทดลองงานนะครับไม่มี probation นะครับผมต้องต้องคัดสรรมาอย่างดีเพื่อที่ว่าทุกคนเมื่อถวายสัตว ปฏิญาณตนต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะปฏิบัติงานได้ทันทีด้วยความมีประสิทธิภาพและนอกจากนี้ความกังวลทั้งหลายของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามที่เป็นความกังขาในเรื่องของจริยธรรมในเรื่องของตัวบทกฎหมายที่ในบางครั้งพวกผมก็ไม่ได้รับความยุติธรรม นะครับมีการกลั่นแกล้งใส่ร้ายแต่ถือว่าวันนั้นได้ผ่านไปแล้วเรื่องที่เป็นสิ่งที่กังวลใจของพี่น้องประชาชนผมขอเรียนยืนยันว่าตัวผมและรัฐบาลซึ่งก็หมายถึงรัฐมนตรีทุกคนจะทำงานโดยยึดความถูกต้องของกฎหมายเป็นหลักเท่านั้นและ ผมขอย้ำนะครับจะไม่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมตามที่มีผู้ห่วงใหยตามผู้ตามที่มีผู้กังวลแต่จะปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำงานด้วยกลไกซึ่งกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและกำหนดไว้ในกฎหมายต่างๆความยุติธรรมที่จะต้องมีกับ ผู้คนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่มีการยัดเยียดปรงแต่งหรือการแกล้งใส่ร้ายอย่างที่เคยมีผู้ปฏิบัติมานะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจนะครับนอกจากที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงแล้วจะเข้าไปเร่งรัดเปิดเผยครับเปิดเผยให้กระบวนก,การยุติธรรมทุกอย่างต้องอยู่บนโต๊ะ แล้วสามารถอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความกังวลสงสัยหรือแม้กระทั่งคู่ความได้รับทราบถ้าตรงไหนผิดดำเนินการทันทีแต่ต้องดำเนินการโดยกฎหมายไม่ใช่กฎหมู่นะครับ<ม>ก็หวังว่า,าก็ขอให้พี่น้องประชาชนได,ได้คอยติดตามการทำงานของผมในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของสิ่งที่ พี่น้องสมาชิกสภาผูแ้แทนรัศฎรพักประชาชนมีความห่วงใหญ่ซึ่งก็ได้กำหนดไว้อยู่ในบันทึกข้อตกลงว่ารัฐบาลของผมจะมีจุดมุ่งหมายที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ mm. เพื่อให้มีการจัดทำร,ร,รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นตามกระบวนการที่ กำหนดไว้ในหมูดของการแก้ไขรัฐมนูลและนอกจากนี้จะน่าจะมีกระบวนการตามที่ทสารรัฐธรรมนูญจะได้กรุณาวินิจฉัยในเร็วๆนี้นะครับและหลังจากนั้นผมจะยุบสาภาครับนะครับภายในกรอบเวลา4เดือนที่ได้มีข้อตกลงไว้เพื่อได้เพื่อที่เราจะได้ คืนอำนาจให้สู่สู่สกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจอนาคตของประเทศต่อไปอย่างที่ผมเรียนนะครับแม้จะมีเวลาไม่มากนักแต่ผมมั่นใจว่าผมจะได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายผมจะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่เวลาน้อยเวลาสี่เดือนดังนั้น ตัวผมและคณะมนตรีจะไม่มีวันหยุดไม่มีพักร้อนแถ้าเป็นไปได้ต้องไม่มีการเจ็บป่วยนะครับไม่มีฮอลลีเดย์ไม่มีวันที่จะบอกว่าพักผ่อนกับครอบครัวยกเว้นพักผ่อนตามความต้องการของร่างกายในทุกๆวันผมเชื่อว่าสี่เดือนคนที่มาเป็นรัฐมนตรีของผม รวมทั้งตัวผมเองจะสามารถมีสุขภาพที่จะยืนหยัดทํางานให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่เราจะต้องเร่งขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไทยให้หลุดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตให,ให้จงได้ในระยะเวลาที่มีอยู่และนอกจากนั้นเราก็จะสร้างรากฐานที่มั่นคงเพื่อที่รัฐบาลชุดต่อไปจะได้มาสานต่อการทํางานโดยดํารงเจตนารมณ์ให้พี่น้องประชาชนมีความ อยู่ดีมีสุขมีความมั่นคงในชีวิตด้วยความยั่งยืนตลอดไปรวมทั้งรวมทั้งจะสร้างความรักความสามัคคีของชนในชาติเพื่อร่วมกันเป็นพลังในการพัฒนาประเทศไทยที่รักของเราสืบต่อไปนะครับผมจะไม่ทำให้เจตนาลงของพี่น้องประชาชนที่มอบความไว้วางใจในตัวผมต้องสูญเปล่า และผมจะทุ่มเทอย่างสุดความสามารถที่จะทำงานตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนของผมให้สมกับความไว้วางใจที่ท่านได้กรุณามีให้แก่ผมในการ เป็นนายกรัฐมนตรีของท่านในวันนี้ขอขอบพระคุณครับ นี่คือถแถลงล่าสุดนะคะจากนายกรัฐมนตรีคนที่32คุณอนุทินชาวรกูลค่ะซึ่งสรุปใจความเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3เรื่องหลักๆนะคะคอย่างแรกก็คือเป็นการให้คํามั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าการมาเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้จะทํางานอย่างไม่มีหยุดพักไม่มีฮอลิเดย์นะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะไม่เจ็บป่วยด้วยรเรื่องที่2ก็คือเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็จะมีสี่เรื่องด้วยกันทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเรื่องของความมั่นคงเรื่องของ ของภัยธรรมชาติแล้วก็เรื่องของภัยสังคมแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆที่ก็ต้องผ่านการช่วยกันของพักร่วมรัฐบาลแล้วก็เรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับรวมทั้งคุณอนุทินย้ำเนตอนท้ายว่าสิ่งที่ได้ทำสนธิสัญญากับ ทางพรรคประชาชนก็คือ MOA ก็คือเรื่องของการที่จะมุ่งมั่นแก้ไขรัฐธรรมนูญและหลังจากนั้นนะครับภายในช่วงระยะเวลา4เดือนคุณอนุทินก็จะยุสบสภาตามที่ได้ทําคำมั่นสัญญากันเอาไว้เพื่อเป็นการคืนอํานาจให้กับพี่น้องประชาชนตัดสินใจหานายกวัธรมนตรีคนใหม่นะครับ